สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็จะพามาเปิดกล่องนะคะ นี่เนาะ มีไปรษณีย์ส่งพัสดุมาสามลังนะคะ อยากรู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวมาเปิดกล่องด้วยกันเลยค่ะ มีพัสดุมาสามกล่องนะคะ เดี๋ยวมาเปิดกล่องด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งอยู่ สามลังนะคะ นี่เนาะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมาเปิดดูด้วยกันนะคะว่าในกล่องนี้เป็นอะไรเนาะ มาเปิดกล่องนะคะ งานเปิดกล่องสาวถนัดค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเปิดดูว่าในนี้มีอะไรเนาะ เดี๋ยวมาเปิดดูนะคะ นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็น คุณสามีเขาสั่งอะไรมาอีกเนี่ย อ๋อ อันนี้นะคะ นี่เนาะ อันแรกเป็นกาต้มน้ำนะคะ ก็มีอยู่แล้วเขาสั่งมาทำไมอ่ะ อ๋อเป็นแบบมินิ WMF Kitchen Mini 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 เป็นกาต้มน้ำนะคะ ก็ สงสัยสั่งมา สงสัยได้โค้ดลดราคาก็เลยสั่งมานะคะ เอ่อ มาไว้ reserve เนาะ เดี๋ยวแกะออกมาก่อนดีกว่าเนาะออกจากลังก่อนแล้วค่อยมาดูส่วนอันนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องทำกาแฟนะคะ Aroma Cafe Machine ก็เป็นกาแฟนะคะเครื่องทำกาแฟเนาะ เออ สั่งอะไรมาเนาะพ่อใหญ่ นี่เนาะก็เป็น เครื่องทำกาแฟเหมือนในรูปนี้นะคะเนาะก็มีแบบ to go นะคะก็ที่เขาเขียนไว้เนาะ Aroma Cafe Machine Thermo to go ก็เป็นแบบเก็บความร้อนนะคะแล้วก็สงสัยไว้สำหรับขึ้นออฟฟิศ เวลาตอนที่เขาทำงานนะคะเขาก็จะกดกาแฟแล้วก็เอาขึ้นไปทำที่ชั้นสามนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นโฮมออฟฟิศเนาะ <laughs> นี่นะคะ หนึ่งอัน สองอัน เดี๋ยวเถิบไปข้างๆก่อนเนาะเดี๋ยวมาเปิดลังต่อไปนะคะ มาดูลังนี้ว่าเป็นอะไรอยู่ในนี้ ทำไมลังใหญ่จัง ลังนี้นะคะลังนี้เป็นอันนี้เนาะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรอะตะแกรงเหรอคะ กระชอนหรือตะแกรงตะแกรงเนาะเป็นรูๆอย่างนี้นะคะเนาะเป็นเครื่องครัว ก็มีทุกอย่างแล้วสงสัยลดราคานะคะเขาเลยสั่งมา อันนี้ก็เป็นมีดปอกนะคะเนาะ ส่วนอันนี้ สั่งมาอีกแล้วสงสัยทำของเก่าพัง คือเขาจะใช้อยู่ในครัวที่อยู่สวนหลังบ้านนะคะก็คือไอ้ที่กดกระเทียมนะคะเนาะ เวลาเราใช้เราจะสับนะคะแต่เขาไม่สับเขาจะกดเอาแล้วก็มันจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหม เขาจะใช้ที่กดเอานะคะ แฟน สามีเขาจะทำกับข้าวอยู่ที่ครัวหลังบ้านที่สวนนะคะส่วนใหญ่เนาะ อันนี้ก็ อ๋อที่ขูดนะคะ ที่ขูดขูดชีสขูดถั่วขูด เอ่อ ที่เปลือกมะนาวอะไรอย่างนี้นะคะเป็นเล็กๆแบบนี้เนาะ สำหรับใส่ในกับข้าวนะคะเนาะก็ เป็นที่ขูดแบบนี้เนาะเป็นด้ามแบบด้ามนะคะ มันมีอะไรอีก โอ้ มีดอิโต้ <laughs> สั่งมีดมานะคะ มีด มีดที่นี่จะแพงนะคะแต่ว่าไม่ค่อยมีอิโต้สาวก็ โชว์ได้ไหมอะในนี้เนาะ ก็ จะมีอยู่สองสามอันนะคะก็จะซื้อเก็บไว้ตลอดนะคะ สงสัยได้ของลดราคานะคะแกเลยสั่งมาเนาะ ลังที่สามนะคะ ลังที่สามเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันชัดๆดีกว่าตอนเปิดแบบนี้เนาะ บริษัทนี้แพ็คของดีนะคะ แพ็คของ ใส่กันกระแทกมาอย่างดีเลย ก็ เป็นอะไรอีกอ่ะ ของยี่ห้อนี้หมดเลยนะคะ บริษัทเดียวกันหมดเลยเนาะ อ่ามาแล้วอันนี้อันนี้เป็นของที่สาวเลือกนะคะ ที่สาวสั่งเนาะสาวเลือกอย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นเขาสามีเขาเป็นคนเลือกเอง สาวไม่รู้นะคะว่าเขาสั่งอะไร ตอนที่เขาบอกว่าถามว่าที่รักเธอจะเอาอะไรไหมเขาก็เปิดโฮมเพจให้ดูแล้วก็ ให้เลือกเอานะคะ ว่าจะสั่งอะไรเนาะ เราก็สั่งอันนี้มานะคะ แล้วก็ อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรลืมบอก อันนี้ก็คือ Ice Machine นะ three in one ก็คือเอ่อเครื่องทำไอศครีมนะคะ สำหรับทำไอศครีมเนาะ สาวอยากลองทำนะคะ ก็เลยสั่งมา เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ เอาอันนี้ออกมาก่อน กล่องสุดท้ายอันนี้คืออะไร อ้าว อันนี้ก็เครื่องกาต้มน้ำเหมือนกัน อ๋อ มีแบบใหญ่กับแบบเล็ก แดดส่องแล้วนะคะ <laughs> แดดไล่ นี่เนาะ มีอันใหญ่กับอันเล็กนะคะเนาะ สาวว่าจะสั่งเครื่องปั่นนะคะ มันมีแบบเล็กด้วย เห็นมันน่ารักดีนะคะ เนาะ แดดส่อง แดดส่อง ก็เปิดกล่องก็จะเป็นของประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดเนาะ นี่นะคะ ก็เป็น ของในนี้ก็หลายอย่างเลยเนาะ แล้วก็เป็นเครื่องพวกนี้นะคะ เอ่อ อะไรอ่ะ เกี่ยวกับ ต้มน้ำแล้วก็กาแฟสงสัยลดราคานะคะ ก็เลยสั่งมาเนาะ นี่นะคะ ก็ จะแกะดู กรรไกรอยู่ไหนเอ่ย อ้าวหายไปไหนแล้ว กรรไกรอ๋อทับอยู่ตรงนี้ ก็จะมาแกะดูนะคะ อันนี้ก็เป็น เครื่องทำกาแฟแบบ เครื่องทำกาแฟ เขาก็แพ็คมาอย่างดีนะคะแบบนี้เนาะ จะแกะทุกกล่องดีไหมอ่ะ มันจะแพ็คกลับไปได้ยังไงอ่ะแต่ว่ามันก็สวยดีนะคะของ ของยี่ห้อนี้จะใช้ดีมากนะคะของ WMF ในภาษาเยอรมันเนาะ WMF ในภาษาอังกฤษ อุ้ย แกะออกมาก็มันต้องมาประกอบนะคะมันเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมีเหมือนในกล่องอะค่ะ นี่เนาะ สำหรับตั้ง ใส่กาแฟนะคะใส่กาแฟ แล้วเขาก็จะลงมาตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็น แก้วสำหรับเก็บความร้อนนะคะ เก็บไว้เหมือนเดิมดีกว่าเพราะว่า แพ็ค แพ็ค ยากเนาะ อุ้ยลืม อันนี้ก็เป็นกาน้ำร้อนนะคะ แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็เป็นกาน้ำร้อนมินินะคะ บางอย่างที่ซื้อแบบนี้เพราะว่าเขาเอาไว้ในห้องลูกนะคะ ลูกชายเขาก็จะมีห้องของเขาอีกห้องนึงนะคะ ห้องนอนห้องนึงแล้วก็ห้องรับแขกแบบนี้ห้องนึงนะคะ เขาก็ จะชงชาดื่มเองในห้องนะคะ ก็จะเป็นทำง่ายๆเนาะ ก็จะมี อุปกรณ์เครื่องครัวพวกนี้คงสั่งมาใช้ใน สวนหลังบ้านค่ะ ในครัวสวนหลังบ้าน เพราะว่าบางอย่างอยู่ในบ้านในนี้สาวเป็นคนใช้เนาะ ถ้าอยู่ข้างนอกเขาก็จะเป็นคนใช้บางอย่างที่อยู่ข้างนอกนะคะ แล้ว ของยี่ห้อนี้ก็ครอบครัวนี้เขาใช้กันมาตั้งแต่รุ่นพ่อเขานะคะ ก็จะใช้ดีหน่อย อันนี้ที่สาวอยากได้เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้ดีกว่าค่ะ เครื่องทำ ไอศครีม แกะยังไงให้เห็น อันนี้สาวเป็นคนเลือกนะคะ เพราะว่าเขาถามเนาะ ว่าคุณอยากได้อะไรไหม เขาก็เปิดโฮมเพจให้นะคะ แล้วก็ให้เลือก คลิกคลิกใส่ไว้ในตะกร้า นี่ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นวิธีทำนะคะ คู่มือ คู่มือเนาะเขาเรียกคู่มือ โอ้ นี่เขาแพ็คมาดีนะคะนี่เนาะ เนี่ย แพ็คมาดีอ่ะ ก็ มีที่ตักด้วย อันนั้นก็เป็นส่วนของฝานะคะ นี่ เป็นอย่างนี้ เป็นถ้วย หนักนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้สำหรับเอาไปแช่แข็ง ก็เป็นเครื่องทำไอศครีมแบบเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่ อุ้ยเย็นอะเย็น <laughs> เหมือนหม้อหุงข้าว นี่ เหมือนหม้อหุงข้าวนะคะเรามีขอบ แต่วิธีทำหรือใช้ยังไงเดี๋ยวมารอรีวิวอีกทีนะคะเนาะ มารอรีวิว ต้องดูในข้อ เอ่อ ต้องดูในคู่มือก่อนนะคะ นี่เนาะ ที่พิธีเขาทำนะคะ แดดก็ มามาหุบหุบก็เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ เพราะว่ารื้อออกมาลุก ลุกแล้ว สาวก็รื้อออกมาหมดแล้วนะคะเนาะก็แกะกล่องออกมาหมดแล้วนะคะ ก็เปิดให้ดูแค่บางอย่างนะคะ เพราะบางอย่างเขาก็แพ็คมาดีแล้วเนาะถ้ารื้อออกมาก็จะรกนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็รกอยู่ตรงห้องรับแขกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ